สวัสดีครับ รอแป๊บนึงนะครับ
เฮ้ย ขับรถภาษาอะไรวะ
ขอโทษครับ
เฮ้ย ก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็
ใครอะ
แฟนเก่าฉันเองอะ
ทำไมเมื่อก่อนจูมีรสนิยมต่ำแบบนี้อ่ะ ไปคบกับคนกระจอกแบบนี้ได้ไง
เมื่อก่อนอะจูคงตาบอดเองแหละ แต่ตอนเนี้ยจูตาสว่างแล้วนะคะ ดีนะที่เลิกกับมัน ไม่งั้นอะก็คงได้นั่งมอไซค์เก่าๆแบบนี้ไปทั้งชาติเลยอะ ไปเถอะพี่ไม่ต้องสนใจหรอก
ชอบบรรยากาศไหมครับ เดี๋ยวผมป้อนเค้กนะครับ นี่ฮะ อร่อยไหมครับ กินเยอะๆนะครับ อ่ามา
อุ้ย ดูนั่นสิ
ไอ้กระจอกนั่นน่ะเหรอ เฮ้ย มาร้านหรูๆทั้งทีอ่ะ สั่งน้ำแค่แก้วเดียวเองเหรอ สงสัยไม่มีปัญญาสั่งอาหารแพงๆเลยดิ งั้นสั่งเต็มที่เลยนะ เดี๋ยววันนี้ผมเลี้ยงเอง เฮ้ยน้อง โต๊ะนี้อ่ะ รวมบิลผมเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ขอบคุณมากนะครับ
อุ๊ย ทำเป็นหยิ่ง ไปเถอะค่ะที่รัก ไม่ต้องไปสนใจคนแบบนี้หรอก
เราไปซื้อนาฬิกาสักเรือนนะ เฮ้ย นี่มันรถไอ้กระจอกแฟนเก่าคุณไม่ใช่เหรอ ไปเถอะ
พี่ ถีบรถผมทำไมอ่ะ
นี่คุณ คุณมีสิทธิ์อะไรไปทำลายทรัพย์สินของคนอื่น
แล้วมึงเสือกอะไรด้วยวะไอ้กระจอก
ผมเป็นเจ้าของร้านนี้ เขาเป็นลูกน้องของผม คุณทำลายทรัพย์สินของเขา คุณต้องชดใช้ ไม่อย่างนั้น ผมจะแจ้งตำรวจ ผมจะบอกคุณให้นะ คุณไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกใคร เพราะในโลกนี้ไม่มีใครเขาติดค้างคุณ คุณอย่าเอาสิ่งที่คุณเห็น ไปตัดสินคนอื่น เพราะถึงใครจะรวยจะจน เขาก็ไม่ได้ขอข้าวคุณกิน ต่อไป คุณอย่ามาเหยียบร้านนี้อีก เพราะร้านนี้ไม่ต้อนรับคนอย่างคุณ พิง คุณไปทำงานต่อเลยนะ ส่วนคุณ ผมยินดีด้วยนะ ที่คุณตาสว่างแล้ว ได้เจอคนที่เหมาะสมกับคุณ ผีเน่ากับโรงผุ